โอ้บ่าวเฮงเจ้าสิพาข่อยไปไสนี่มื้อนี้
เอ๊ะมาตลาดช่องจอม
บ่มาตลาดช่องจอมนะ
ตลาดบ้านเฮา
โอ้ โอ้มื้อนี้วันหยังคือคนหลายแท้ คนหลายเนาะ
หลายเสมอตลาดช่องจอมมัน
โอ้ตลาดช่องจอมนี่ตะเวนกำลังขึ้นเนาะ
ขายอะไร
โอ้ยเขาขายหยังไงเนาะ ปลาเนียวัน
โอ้นะคนคนเขากำลังดูขาย
เนาะเนาะ โอ้ยครับมาเที่ยวตลาดช่องจอมกับบ่าวเฮงครับวันนี้เพิ่นชวนมาแต่เช้าเลย มาหามาเบิ่งตลาดเช้าอ่ะ
ตลาดเช้า เธอมีของปลานะอยากกินของปลา
อ๋ออยากกินของปลาอยากกินแล่นมาสั่นเห็นเห็น เอฟ ซี ว่าอยากกินแล่นครับไอ้บ้า
นี่มีขายป่ะ
บ่าวเฮงอยากว่ามาหาแล่นมึงอยู่เขมรว่ะ อยากขัวแล่นมึงมาสั่น ตรงเลยครับบ่าวเฮงก็ถือแม่นบ่ตรง
มาตรงตรงเลยตรงเลย เอกสาร หาเลย ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
ครับผมอ๋อตรงไปเลยแม่นบ่อ๋อที่ว่าขึ้นหมองนั้นเนาะ อืมนี่ครับนี่ตลาดเช้าครับผมปูนตลาดเช้าครับผมต้องซึ่ง หลังคาแดงหมดครับหลังคาเขียวหมด ไปหอดขนาดรีเทิร์นนั่นเบาๆเฮง นี่ครับมีหอดบักพร้าวนะครับผม บักพร้าวขายเต็มข้างทางเลยครับผมบักพร้าวแพงครับช่วงนี้
แพงแพงเลยครับ แพงเขาจะขายให้อยู่
โอ้โนโนถ้าแพงเขาเขาก็บอกขายให้เลยเนาะ แมนแมนเบาเฮงแมนคือความเจ้าว่า
เขาบ่แพงหรอกเขาขายให้อยู่
เขาขายให้อยู่ครับ เอาครับสิหอดมองรีเทิร์นแล้วครับผม
ได้หลายเลยสภาพขาย
โอ้มาหอดแล้วตัวเบาเฮงโอ้ยข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดไหม โอ้ยมีหอดข้าวโพดครับ โอ้ ข้าวโพดเต็มเลยครับ
ไปทางไหนวะ
นี่
เขาขาย
เออเขาว่า พระข่อยมาว่าผูกทางมาจัง มาถามมาถามคนสอน โอ้ยตลาดเช้าครับ
โอ้โห
เอาไหนเอาไหนโอ้นี่ครับผมมีทั้งมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ตลาดเฮ้าสองฝั่งทาง
บ่หมาก
มีหอดออกมาครับ ออกมาเฮ้า นี่นี่นี่เห็นบ่โอ้ยสุดยอด ตลาดช่องจอมเฮาครับ โอ้ย
เขาจอดรถฝุ่นบ่ออกออกจอดเนาะ
เอาอ้อมไหน
ไปจอดนี่เนาะ
เออครับโอเคโอเค
เออไปยังเลย
อ่ะจอดครับอันนี้นี่มึงจอดนี่เลี้ยวซ้ายไปเลยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายระวังรถเออเลี้ยวซ้ายไปเอง โอ้ยเจ้าภาพข่อยมาถึงหมองละ โอ้บ่าวเฮงเอาอย่างเนาะ
มึงยางส่งตลาด
บ่ส้มตลาดเนาะหลายเนาะโอ้ขายปลาคอใหญ่ตอนนี้ ครับผมบ่าวเฮงมาตลาดเช้าครับผมโอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกหน้าบ่าวเฮง นี่ออกมา หมากเลย โอ้เขียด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 
โลแปดสิบจ้า
อืม เจ็ดหมูเนาะ
เขียดอีโมตัวนี้
เออ
สิบสอง
หมกบก หมกเขียดทอด
ขึ้นสาม
เขียดทอดเนาะเขียดแห้งนะ
เนาะ บ่เห็นโอ้ยเขียดหลายครับ
อ่อน ปะ
โอ้ย
อืม
กับเขาไหม
โอ้กินกาแฟวะจะเข้าเขายังต่อ
เดี๋ยวไปย่างไปย่างไปเลย
เนาะ
ไปมากิน ครับมื้อนี้นำเที่ยวกับบ่าวเฮงครับตลาด ช่องจอมครับผม
ตลาดช่องจอมชายแดนติดเขมร
มีฮอตปัก
ห่างห่างจากบ้านผมไม่รับประมาณสิบกิโล
มามีมีทุกมือเนาะ
มีพอแต่ตลาดมีมีเสมอแต่บ่สิหลายวันวันพุธกับวันเสาร์
ครับ
วันเสาร์ครับบ่สิห้ลาย
โอ สุดยอดสุดยอดบ่าวเฮง โอ้เอาไปมักมักหนูนะบ่าวเฮงไง มัดได้ป่ะครับ
หกสิบ
หกสิบโอ้ยเดี๋ยว
ลองบอกภาษาเขมรหน่อยมึงเข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ย
ประมาณดมบัตร
หกสิบหกสิบอ๋อ
หกสิบบาท หกสิบหกสิบ เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ
ฮะเขาไอไอ ผู้ใช้ภาษาเขมรเขาเรียกเขาเรียกอะไรเรียกเขมรบานนะเขาเรียกอะไรนะ
ว้า อ่าตะโมร
ตะโมนตะโมนอ๋อตะโมนตะโมน
ตะโมร อันนี้ตะโมร
ไทยตะมองนะ ตะมอง
ตะมอง
เรียกอ่าภาษาไทยเขาเรียกนะไม่ขี้ไต้
ขี้ไต่
ขี้ไต้ไม้ไต้เอ้ยเออไม้ไม้กระบอง
อืม
ไม้กระบอง
โอ้พูดหลายหลายแห้งหลายแห้ง
หลายเลย
เอาไปมาหนู
เออนี่แหละศูนย์ศูนย์มาหนู
อ่าเดี๋ยวมาเอาวะ
อืม
เดี๋ยวมาเอาเนาะ
เออกลับมาเลยก็ได้
เดี๋ยวไปมาหนูนี่โอ้ยหนูเขาคักเลยนี่เบาแห้งวะ
อืมโอเคเลย นี่ก็แม่เนี่ยก็เกินเนี่ยก็
กีอ่า
ตะเนี่ยก็
ตะบอง
ไทยหาตะปองไม่หาตะมอล
ฮะ
อ๋อ
ตะโลกตะมอล
ตะหมดอ๋อครับ
ครับครับโอ้ขี้ไตครับเบาแห้งอยากได้ขี้ไตไปมาหนูครับผม
นี่ครับสูตรเด็กสูตรมามาหนูด้วยผมสิบอกครับ
ครับผมมามาเสือเอาด้วยครับ
นะครับนี่สูตรนี้ จุดจุดจุดแล้วมันก็ให้มันย่อยย่อยใส่เขามาใส่ห้ำ
อ๋อครับครับ
มันจะหอมหนูเสียสุดยอดนี่สุดยอดเลย
โอเคเลยครับ โอ้ไปตาไปต้มยำเนาะพี่ไอ้เบาแห้งเนาะ
ไป
เห็นไหมไปตาไปต้มยำเนาะ
อืม
ครับผมตลาด นัด ยามเช้าเขามีทุกมือครับผมอยู่ตลาดช่องจอมครับ บ่าวเฮงเฮ้ยใส่กรอกใส่กรอกใส่กรอก
อืม แซ่บเนาะ
แซ่บไหม
กรอบหมูมาหมู
เอาไหม
ติ้นเลยค่ะ
มัน
ชัยภูมิพี่หมูล้วนๆเลย
บ่
ทอดง่ายย่างง่ายไม่แสบ
ครับ
โอ้กล้วยยังครับนี่
ฮะ
บ่เองกล้วย
เนี่ย
กล้วยงาสั่งบ่
กล้วยดิบ
โอ้ครับโอ้กล้วยดิบ
กล้วยบอนสุก
ครับผมโอ้ยตลาดช่องจอมของเรามีหลายครับ
ย่าน
มีทุกอย่างเลยครับ
คืออยู่ โอ้ยมันเกี่ยวเลย
ไอ้มันแก้ว
ฮะนี่
โอ้เสี่ยวไก่ไปต้มว่าเอาเบาเอง
จังหวะเดี๋ยว
ว่าว่า โอ้ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดว่าไง โอ้ยนี่ข้าวโพดตัวใหญ่แห้งฟักใหญ่แห้ง
ไม่เท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ห้าสิบบาทครับ
หอมหอม บ่
ไอ้ไหนเป็นไก่เบาแห้งใหม่หนึ่ง
ไม่หนึ่งวะ เอาสองตัว บอกของห่อเลยละ
โอ้ได้กับข้าวและเบาแห้งเฮาเบาข้าวเหนียวนำนะ
ฮะ
เบาข้าวเหนียวนำบ่
เนื้อหนึ่งหมดแล้วเอาอยู่บอกกันเนาะ
หาจักใหม่นี่โอ้ยจัก
เอาสองถุงกันเนาะ
สองถุงนี่ข้าวเหนียว โอ้ได้กับข้าวแล้วก็สิกลับบ้านแล้วครับบัดนี้
ครับ หนึ่งบาท
โอ้เสียปลาไปต้มยำบ่ปลาแห้งเฮา
คนคนบ้านเดียวกันนะพอกัน
ไผ ไผคนบ้านเดียวกันนะ
คนบ้านเดียวกันนะพอกัน
คนบ้านเดียวกันมาพอกันตัวนี้โอ้ยมาหาปลาไปต้มหาปลาไปต้มครับ
เออ
เบาแห้งสิหาปลาไปต้ม
จะกินอาหารทะเล
กินปลาสวายบน อาโลระนั้น
โอ้ยปลาในวันเฮาเบาแห้ง
จะต้มแซ่บ
ปลาต้มแซ่บเนาะ
จ้าอันนี้ปลาธรรมชาติปลาเขื่อน
ปลาธรรมชาติปลาเขียน เมื่อยแล้วก็ย่างจิบกาแฟละเบาเฮงเฮานี่
เออว่าดีละ มาเด้อพี่น้องกันกินกาแฟเช้า
อ่าครับผมกินกาแฟครับพี่น้อง
ตลาดตลาดสองจอมห้องหมดนี่
อยู่ตลาดช่องจอมครับ แม่ค้าก็งามครับ
เออคุณมึง
<laughs> มาเลยครับมากินในกาแฟอยู่ตลาดช่องจอมครับมื่อนี้ก็เมื่อยแล้วครับผมพูน ย่างกวางครับผมย่างบะสุดเลยครับ
แฟนครับขอมาเสียอยู่นี่ไม่ให้รับเป็นหมู่เที่ยวย่าง
<laughs> เออ
ตรงนี้แหละเนี่ย
โอ้ยรับเป็นหมูปะเนี่ย
รับอยู่นี่
ครับเออ
เห็นแกแวบๆเมื่อกี้
พูดพูดพูด เนอะเขากินยังสิบ่
ฮะ
ปลาต้องโก
แล้วก็
ปลาต้องโกจุ่มมาสิเนี่ย
บอกกินทั้งทีเขาใส่ปากกันยำเลยไหม
เอาไอ ว่าแต่เขาจุ่ม
ฮะ
<laughs> หัวละ
ได้ใจ
อืม อุ้ยบางแห่งมีหอดบกบกไหมหูไหมบกบกไหม
มา
มีหอดบกบกทำไม อันนี้จะหม้อบ่ครับ
จะมอ
จะหม้อจะหม้อเบิ่งเบิ่งจะหม้อ
จะมาจะมา
ที่ตลาดช่องช่องจอมด้วยครับนี่มีเยอะครับมาซื้อกันมาอุดหนุนกันเด้อ
จะมาจะมา
นี่เอาเป็นทุงด้วย
ครับผมมีเป็นถุงเลย เอาเอาไอ้ผมลืมถามเบาเฮงนะตลาดช่องจอมนี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ติดชายแดนช่องไอ้ ช่องจอมอำเภอกับเทิงจังหวัดสุรินทร์
ครับ อยู่ติดอยู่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 มาทั้งช่องจอมเลยบ่
มาถึงจอมเลยว่าตอนนอกมาจากเลยอำเภอกับเทิงมาอีก
เป็นตลาดเช้าเนาะ
ตลาดเช้า
ตลาดเช้ามีทุกมื้อ
มีสมือ
ครับผมวันศุกร์นี่ของหลายวันเสาร์ก็ของหลาย
วัน เสาร์วันเสาร์วันเสาร์วันพุธวันเสาร์
วันพุธวันเสาร์วันโอ้ครับครับ
ของหลาย ครับ หลายอย่างเลย
ครับผมโอ้ยไปเดี๋ยวเข้าไปเลย ยังติดใจไอ้นี่อยู่ครับแมงดาอยู่ครับ
เอ้ยโมเมนต์มูเดียวกันนี่นี่
เออหมูเดียวหมูเดียวกันบ่
กันนั้น
ผมเออเจ๊เจ๊เจ๊ยังนาเจ๊คำเมนเจ๊นะเขา
ดามตู้
ฮะ
ดามตู้
ดามตุกอ๋อดามตุกนะครับ
น้ำตุก
บ้านเฮาเอิ้นว่าแมงดา ใส่มาฉันฉันสร้างคำไม่ก็จะเคยเนี่ยดามดามตุกดามตุก
ดามตู้
น้ำตุก
คำนี้เออดามตุก วุ้ไหนไม่ได้คือหลายไหนบ้างวะ
ยกทุ่งเขียดไหม
ฮะ เขียดคนเนี่ยเขียดต้องยังหลาย
มาได้ครับมาโอ้ยได้เขียดบักลายครับ
เขียดนะแต่ไปต้มใส่ไปไปผสมม่วงเนาะ
ครับครับครับ
ม่วงไหมสุดยอดเลยอย่างเลย
โอ้ขอตัวไหนนะบ่าวเฮง
มีสองสองวะ ป่า
สองสองหาบ่ได้พ่อแพงเลยตัวนี้
อ้าววันนี้แพงมักสองสองอยู่ บอกครับอ๋อ
บ่ไปเบิ่งแพงนั่นเบิ่งมีบ่สองสอง
คนละใบเอาไหมกับตาคำนี้ ก็เป็นเลขชุด
นี่บ่ป่าสองสอง
มีแต่สองซองข้างหน้านี่
สองสองนะ
มาเอาเด้อ
หาว่าแพงหาว่าได้อยู่
สองสองบ่มีเนาะ
โอ้สองสองมือลานี่เอาตัวนี้ไปนี่งามน้ำเล็กนี่เออ
ครับ ว่า เพราะว่า
เลขต่อตะเคียนสองสองมาเฮง
อืมสองสอง
สองสอง
มาถ่ายเบิ้งนี่
มันมันมันหาสองกับสองสอง
เออนี่ก็หาสองสองตัว
โอ้ยกลับเราเบาๆเฮงเฮา
ครับแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เขาจะปิ้งไก่แล้ว
โอ้ยได้ปิ้งไก่กลับอีหยัง
เออ กับปลาดุกสองตัว
กับกับปลาดุกเอาโอ้ยเบาเฮงว่าบ่เคยซื้อกับเขาก็ได้ซื้อเนาะมื้อนี้เนาะ
ซื้อไว้เท่าย่าย
บ่อ๋อ
ซื้อไว้คุณแม่ก่อน
ครับครับ
เพราะว่าครับนี่พอไปเขาเวทนี่นี่
ทำไปเขาเว้นต่ออีกเนาะ
อืม
เบิ่งครับสองฝั่งทางเฮามีแต่กับเขาเลย มีหลายอย่างบ่เฮง
อืม
โอ้มีว่าตะกล้วยว่าตะเขียดกบเขียดมีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มีของทรงครับผมอาหารก็ถูกราคาถูกอยู่ตลาดนี้ยุ่งไหนครับบ่าวเฮง
ฮะ
ตลาดนี้ยุ่งไหนครับ
ตลาดอยู่
ตั้งอยู่
อืม
ไอ
ช่องจอมครับ
ช่องจอมเนาะ
ตลาดช่องจอม
ตลาดช่องจอมครับผมเป็นกับข้าวสดๆครับผม
อืมครับแล้วอีกตลาดนึงมันอยู่ฝั่งคุณตลาดเสื้อผ้าทุกคนต้นตลาดเศร้า
ครับผม ตอนนี้ตลาดเช้าแต่ว่า
มันติดติดคนละฝั่งแหละ
แต่ตอนนี้มีทุกมื้อเลยเนาะตลาดเพิ่น
นี่คือมือครับตลาดพวกเสื้อผ้าช่องจอมพวกของอยู่ฝั่งพุ่นแหละจักรยานแต่ว่า
ครับ
มื้อนี้ผมมันมีเวลาสำนีนะครับก็เลยมาไทย
โอ้ยสุดยอดเลยครับว่าเฮงสปีกถือว่าโอเคแล้วครับผมพี่น้องเพิ่นจะได้ฮู้ว่าตลาดนี้อยู่ไหนครับ
อ่า เออ เออ
เฮ้ยจะออกไปทางนี้เลย
ออกนี่แหละ
ครับไปเนาะครับบ่าวเฮง
ครับแล้วครับแล้วครับสวัสดีครับ
ครับบัดนี้กันลาครับผม
เดี๋ยวไทยให้เราเห็นตลาดเสื้อผ้าฟังคุณน้ำเนี่ย
ครับผมไปอ่ะ
ตอนนะครับเออ
ตอนกลับพักไปตลาดเสื้อผ้าครับพี่น้อง
เออตลาด พี่น้องเพื่อนครับมาเที่ยวก็มาเที่ยวช่องจอมด้วยครับเด้อตลาดช่องจอมนี่แหละตลาดดัง
ครับบ่าวเฮงว่ามาให้มาเที่ยวครับผม
คล้ายๆตลาดอินโดจีนลงเกลือตลาดชายแดน ที่ตลาดเพิ่นอยู่ฟังพี่ตลาดเสื้อผ้า
ไอ้ไอ้ตอนนี้ฟังนี่เป็นฟังนี่เป็นอะไรยังบ่าวเฮงนี่
นะ
ฟังนี่
ตลาดพวกก็เผากัน
กับข้าวมดอยู่ฝั่งนี้ครับผม
ก็เผาพวกของของของกินของอันนี้
ของกินครับผมคือตลาดโล่งเกลือตลาดอินโดจีนเลยครับผม มาฟังนี่เถอะ
เออเอ๊ะฟังนี่ผมเสื้อผ้า
ฟังพี่เป็นตลาดเสื้อผ้าครับผม
ครับเออเปิดกระจก
เนาะบ่าวเฮงเนาะ
เออ
เป็นตลาดเสื้อผ้าครับผมอยู่ทั้งพี่ครับผมบ่าวเฮงว่าครับเป็นเสื้อผ้ารองเท้าแบรนด์เนมโนเนมมีหมดครับผม
ตลาด นี่เบิดอยู่นี่นี่พออยู่นี่
โนเนมแบรนด์เนม
มีหัวตั้งแต่สากบิ
บ่บ่บ่มีแต่ประกอบครับผมโอ้ยประกอบอาจจะมีขายอะไร
มีอยู่แต่ข่อยก็มีอยู่นี่
โอ้
นี่ครับนี่ลาทำจอม
ครับผมเป็นตลาดช่องจอมครับ
แฟนคลับ เอฟ ซี สันทะเลมาเที่ยวสุรินทร์กันอย่าลืมครับเด้อแนะนำตลาด
มาพามาหาไก่กันนะครับผมเบาเฮงเขาครับผมพาเที่ยวครับผม
เออ มาเที่ยวช่องจอมครับตลาดช่องจอมของดี
ครับ
นี่นะครับตลาดช่องจอมนี่นี่
ตลาดช่องจอมครับผม
อยู่ข้างในเดี๋ยวมือนาพ่อเขาพาไปเที่ยวชมข้างในครับแต่มื้อนี้ผมกับมันมีเวลาสนิมาพอดี
ครับผม ครับ ครับผมจักรยานก็มีหลายครับนี่นี่
ไอ้พ่อแม่รถถีบว่ะ
ครับรถถีบครับรถถีบนี่ครับจักรยานเขมรเฮา มีหลายครับมาอุดหนุนนะครับ นี่ครับโอ้ยสองฝั่งทางทางครับมาเอาเด้อครับเด้อพี่น้องมาเท่า